สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับตลาดที่ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจในวันศุกร์ผันผวนตามนั้นใช่ไหมครับ ผันผวนจริงๆครับ เมื่อไหร่ที่ไม่มีตัวเลข แล้วเมื่อเช้านี้ล่ะ ตั้งแต่ตลาดเปิดมาตั้งแต่ตีห้าเนี่ย ทุบกระหน่ำตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เหรียญ ทุบลงมาแบบนี้ซื้อได้ไหม มาดูปัจจัยพื้นฐานกันก่อนนิดนึง ผมจะสรุปข่าวแบบสั้นๆ เอาเนื้อเนื้อนะสำคัญสำคัญ มาพิจารณากันนะครับ อย่างแรกเลยก็เป็นการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของคืนนี้นะครับ ตอนเวลา สองทุ่มนะครับ แชร์แมนเนี่ยคุณเจอโรมพาวเวลนะครับ จะออกมาแถลงจะพูดในเรื่องของ พันธบัตรแหละ ก็สรุปข่าวนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากตรงนี้ให้นะครับ ช่วงเวลา สามทุ่มนะครับ จะมีในเรื่องของ existing home sale หรือยอดขายบ้านมือสองเนี่ย จาก หกจุดหกเก้า ล้านนะ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงเหลืออยู่ หกจุดห้าห้า million นะ หก ล้านกว่าหลังอะลดลงอะพูดง่ายๆ อย่างนี้ก็ไม่ดีอะเดใช่ครับ อย่างเงี้ยจะบวกต่อทอง พอหลังจากสามทุ่มปุ๊บ คราวนี้ เอฟ โอ เอ็ม ซี คนนั้นคนนี้จะออกมาแถลงเพียบยาวกี่ท่านเนี่ยสี่ท่าน คราวนี้ก็สรุปข่าว ให้ฟังนิดหนึ่ง นะครับ ที่เป็นตัวแปรหลักๆในตอนนี้คือในเรื่องของเฟดเนี่ยเขาจะมีการปรับ ปรับแผนอะปรับแผนที่เขาช่วยเหลือธนาคารนะครับ ที่มันกำลังจะหมดอายุในสิ้นเดือนมีนานี้เนี่ย คือเฟดเขาจะไม่ต่ออายุครับ เท่านั้นงานออกเลยนะ เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ย คือเราต้องเข้าใจว่าเฟดเนี่ยทำการ ซื้อพันธบัตร หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน ถูกไหม ฉะนั้นถ้าอยู่ๆบอกว่าจะไม่ตัดสินใจต่ออายุเพิ่มบางส่วนเนี่ย โอ้อย่างนี้ไม่ดีต่อทองนะครับพี่ เพราะอย่างนี้มันจะเกิดแรงเทขายพันธบัตรออกมานะครับ มันจะทำให้ตัว convenient yield มันจะดีดเปี้ยงปังเปี้ยงปังเลย จากข่าวนี้นะบอกก่อนนะ แต่ว่าในช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยพูดในเรื่องพันธบัตรกับพี่ๆมากเท่าไหร่ เพราะว่า ข่าวพวกนี้ในอินเทอร์เน็ตมันเยอะ แต่สิ่งที่มันเป็นเนื้อๆเลยคือเรื่องนี้ครับ เพราะว่ามันจะมีการคำนวณอัตราเงินฝากอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ ในการคำนวณอ่ะมันเลยทำให้ แบบนี้มันจะไม่ดีนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของ สหรัฐกับจีน พี่จะเห็นข่าวในช่วงวันหยุดว่าแบบโอ้โหเหมือนเหมือนจับมือกันเลยน่าจะมีปัญหาบอกได้เลยว่า สรุปเนื้อความจีนอ่ะ เขาก็พยายามจะบอกกับสหรัฐว่าอย่าแทรกแซง อย่ายุ่งกับไต้หวัน อย่ายุ่งกับฮ่องกง คือพูดง่ายว่าออกลูกแข็งอ่ะ มันจะไม่เหมือนกับภาพในหนังสือพิมพ์หรือตามอินเทอร์เน็ตที่พี่เห็นเขาจับมือ อันนั้นคือเป็นตัวแทนผู้นำเลยนะพี่ ผมเรียนพี่ก่อนนะ นั่นคือสมาชิกแบบระดับสูงของเขานะครับ อันเนี้ย ไม่ดีนะ บอกก่อนนะ แล้วก็ข่าวอีกตัวหนึ่งที่ ที่มาเลยก็คือในเรื่องของ เอ่อ รัสเซียใช่ไหม ถ้าก็จำไม่ผิดนะ ใช่ ก็ไม่ค่อยดีด้วย อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะดีกับทองนะครับ มีเรื่องอะไรอีก ที่หลักๆ อ่า นี่ มีก็ยกตัวอย่าง อันนี้ถือว่าเป็นการยกตัวอย่างกัน ในเรื่องของ เอ่อ ประเทศตุรกี พี่จะเห็นว่าข่าวของประเทศตุรกีนี่คือเขาปลดผู้ว่าธนาคารออก เนื่องจากอะไรรู้ไหมครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยทำการปรับเพิ่มดอกเบี้ย เพื่อมาต่อสู้กับพวกเงินเฟ้อ มันปรับเพิ่มดอกเบี้ยไม่ได้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งเลยที่เป็นตัวอย่างหนึ่งพูดง่ายๆ มันทำให้ค่าเงินของเขานั้นร่วงเละเลยนะครับพี่ ก็ลองไปหาข่าวนี้ได้ใน ซี เอ็น บี ซี หรือถ้าใครจะไปดูใน บี บี ซี ก็มี แต่ว่าถ้าพี่ๆเข้าไปหาข่าวใน บี บี ซี เนี่ย ข่าว ที่มันเป็นน้ำมันจะเยอะมาก อันนี้แบบถ้า ใครชอบดูก็อย่าโกรธผมนะครับ แต่ว่าผมทำข่าวมาผมเห็นเป็นแบบนี้ ก็เรื่องข่าวก็จบแล้ว มีเท่านี้ คราวนี้ก็จะมาดูในส่วนของ กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ในคืนวันศุกร์เนี่ย มีการซื้อเข้า สามจุดห้า ตัน คงทองที่ระดับ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ตันนะครับ ถามว่าซื้อเข้ามาแบบนี้จะดีไหม ดูราคาซื้อขายง่ายสุดครับพี่ เพราะเขาขายมาตลอด เวลาเขาซื้อเข้าต้องดูว่าวันนี้ จะซื้อเพิ่มไหม หรือว่าขายกบเท่าที่ซื้อมา ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงมีนาเนี่ย ต้นปีจนถึงปัจจุบันขายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้าหก ตันนะครับ นี่เป็นเรื่องของข่าว นะครับ ดาวโจนส์เนี่ย พอทองบวกใช่ไหมนี่คือวันศุกร์เนี่ยไล่หลังเที่ยงคืนเนี่ยไล่ขึ้นเนี่ยหุ้นร่วงเพียบเลย ก็มาจากเรื่องพันธบัตรพวกนั้น แล้วถ้าหุ้นไม่ดีแบบนี้ล่ะน้องก๊อฟ มันเป็นแบบนี้ มาดูในส่วนตัวแปรที่มีผลกระทองเลย นะครับ นี่คือ Dollar Index ที่จะเห็นว่า เราทำการวัดกันไว้เมื่อวันศุกร์ใช่ไหม หนึ่งร้อย ลงมาศูนย์ ถ้าหากว่าแท่งนี้นะ ปรับตัวลงมานะพี่ โอกาสที่ทองจะบวกจะสูงมาก จำได้ไหมครับ พอตรงนี้เป็นแนวต้าน เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก เนี่ย แต่พี่จะเห็นว่า โอ๊ย ดอนก็แข็งนี่ ดอนแข็งแล้วทำไมทองยังขึ้นน่ะ ขึ้นจริงขึ้นหรอ พี่ดูวันเช้าวันจันทร์ก่อน ทุบจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ลงมาเลยนะ พี่รู้ไหมตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ต้นๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนี้ ตอนนี้มัน สิบเอ็ดโมงแล้วนะ ตอนเนี้ย ถ้าหากว่าฝ่าขึ้นไม่ได้จะส่งผลลบทองตรงนี้นะครับพี่ต้องระวังเลย จะเห็นว่าก็ดอลแข็งนะแต่ทองก็ยังขึ้นจริงๆดอลแข็งนี่ ลบทองนะครับแต่ทองยังขึ้น ฉะนั้นเวลาที่ dollar index มันอยู่ตรงเนี้ย เช้านี้มามันถึงได้ปรับตัวลงในทอง เพราะว่ามันเกินจริงอ่ะเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้เป็นไปตามกลไกพูดง่ายๆ คราวนี้มาดูในเรื่องนี้คือก๊อฟจะไม่เจาะลึกเรื่องนี้นะเดี๋ยวไปเจาะลึกเรื่องราคาให้พี่ๆพอดอลแข็งค่าเกิดอะไรขึ้นกับบาทพี่ดูนะ บาทอ่อนสิครับ ดูแท่งบาทสิครับน่ากลัวไหมนี่แท่งละสี่ชั่วโมงนะครับ แสดงว่าตั้งแต่เช้าตีห้ามาจนถึงตอนนี้เนี่ย โอ้โหมันสุดยอดเหวี่ยงเลยนะฉะนั้นวิธีการวัดจากชุดนี้ก็คือการวัดความสูงชุดนี้ ลากขึ้นมาจากชุดพักขึ้นมาวัดตรงนี้ ให้ความสำคัญกับแนวต้านของค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบจุดเก้าสาม ครับ นะครับ ถ้าหากว่าฝ่าขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยสัญญาณ indicator พยายามปรับตัวขึ้นอย่างเงี้ยก็ถือว่าบาทยังแนวโน้มอ่อนค่าอยู่นะ สำหรับค่าเงินบาทเนี่ยคนที่เทรดทองคำแท่งและทองฟิวเจอร์นะครับโดยเฉพาะ Gold Future เนี่ย ถือว่าเป็นตัวแปรที่มีนัยสำคัญมาก ค่าเงินบาทจะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ สามสิบจุดหกสี่ ครับ ชุดนี้ทั้งชุดเลยครับพี่ ฉะนั้นเบรกด้านใดด้านหนึ่งแต่ให้น้ำหนักขึ้นมากกว่าส่วนตัวนะครับก็ให้น้ำหนัก กับบาทอ่อนมากกว่าถ้าบาทอ่อนก็ส่งผลบวกต่อราคาทองนี่เป็นวิธีการวัดครับแบบ Fibonacci แบบ Projection ลองไปหัดทำดูนะครับความสูงชุดนี้ลากขึ้น มาดูทองคำแท่งดีกว่า วันนี้ที่อยากจะใส่ให้ คือก็อยากให้พี่ๆในกลุ่มได้ดูนอกจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้วัดแล้วก็ส่งมาดูนะ วิธีการวัดนี้จะทำให้ดูสองแบบแบบแรกคือแบบ Fibonacci นะครับแบบ Retest นะครับ ขึ้นมาโซนแนวต้านสำคัญอันนี้ บริเวณ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง เจ็ดสิบจุดเจ็ด พี่จะเห็นว่าเช้านี้เหวี่ยงขนาดนี้นั่นแหละครับ นี่แหละครับคือราคาทองคำแท่งวันนี้ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของ Elliott แบบง่ายๆ Elliott Wave นะครับของ ชุดนี้ ทำการขึ้น แบบ Impulse นะครับจาก X นะครับขึ้นมาหนึ่ง รู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นหนึ่ง นะครับไม่รู้จนกว่าที่เขาปรับตัวลงมาเนี่ยไม่หลุดเห็นไหมอันนี้ไม่หลุด รู้ได้ไงว่าเป็นสองก็ยังไม่รู้นะจนกว่าจะขึ้นชุดนี้ เนี่ยพอขึ้นถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองรีกลับมาฟังดูนะครับเพราะนี่คือพื้นฐานมากๆสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลย รู้ได้ไงว่าเป็นหนึ่งตรงเนี้ย ก็ขึ้นจริงไม่จริงไม่รู้มันจะขึ้นสั้นๆนี่แหละหนึ่ง จำไว้ให้ดีนะครับ รู้ได้ไหมเป็นสองไม่รู้จนกว่าจะ break wave หนึ่งขึ้นมาได้ อ๋อ รู้แล้วสองเพราะว่าไม่ overlap x ไม่หลุดต่ำกว่า คราวนี้เงื่อนไขคือตรงนี้มันเป็นกฎเวลาที่เขาพักลงมาเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็นสามนะ ตรงนี้เป็นสี่ สี่จะต้องไม่ overlap คือมันจะต้องไม่ต่ำกว่า ฉะนั้นไม่ใช่ละ ก็เลยจะนับชุดนี้ทั้งชุดเป็นซิกแซกขึ้น ฉะนั้นเนี่ย wave สามทั้งชุด ฉะนั้นสามรู้ได้ไงว่าตรงนี้สี่ไม่รู้ อันนี้เป็นสามหรือห้ายังไม่รู้เลยนะ แต่อนุมานให้ตีเป็นสามแล้วใส่วงเล็บห้าไว้ก่อน เนื่องจากว่าเราจะไม่เข้าข้างว่าทุกชุดจะต้องนับแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น impulse หรือ correct ตามนั้น มันอาจจะกลายเป็น x a b c ก็ได้ เป็น x a b c อีกรอบก็ได้เช่นกัน และจบทั้งชุดแล้วก็นับใหม่นะครับ ถ้าอันนี้ก็จะพูดแล้วมันจะเยอะ เยอะเกินไป เอาแบบง่ายๆ นี่คือบทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยครับ มันง่ายขนาดนั้น wave สามลงมา สี่ สาม หรือ ห้า เนี่ย หล่นลงมา สี่ หรือ A ก็ได้ ถ้าอันนี้เป็น สาม นี่เป็น สี่ แล้วอันเนี้ยมี high ใหม่นะ วันนี้นะ ตอนนี้ราคาอยู่อะไร สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็อยู่แถวเนี้ย ตอนนี้มันเป็นราคาที่ไม่มีพรีเมียม ตอนนี้ราคาในหน้าจอพี่ๆจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย ในตอนนี้นะครับ ประมาณ สี่ร้อย ห่างประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท ฉะนั้น ถ้านี้เป็น ห้า ก็เตรียมลงมา A B C แต่ถ้าหากว่าอันเนี้ยมันเป็น ห้า ไปแล้ว แล้วนี่ A แสดงว่าขึ้นเนี้ย B รู้ได้ไงว่าขึ้น B อ๋อ ราคาวันนี้มันจะไม่ผ่าน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ ครับ เท่านั้นแหละครับพี่ นี่แหละครับ ชัดเลยว่าเป็น B แล้วก็ถ้าหากว่า A หล่นลงมาสั้น C จะยาวจ้า นี่เป็นการนับแบบ Elliott ถ้าจะถามว่าทำไมคนอื่นนับไม่เท่ากัน อยู่ที่ชั่วโมงบินครับ กล้าพูดแบบนี้เลย พี่ไปหาคนที่เขานับมาเป็นสิบสิบปี ไปเชื่อคนนั้นจะดีกว่าสำหรับผมเนี่ยผมก็นับมาหลายปีแล้วนะ แต่ช่วงสองปีแรกสามปีแรกเนี่ย นับก็ไม่ค่อยถูกเหมือนกัน แต่นับมาหลายปีแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าผมมาแชร์ไอเดียให้สำหรับมือใหม่ค่อยๆศึกษานะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของราคาทองคำแท่งเป็นแบบนี้สำหรับทองเก้าหกห้าวัดแบบ retest นะครับ ชุดนี้ หนึ่งร้อย หล่นมาศูนย์ขึ้นมาโซนแนวต้านสำคัญ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นี่จะเป็นแนวต้านแถวนี้ จะเห็นว่าถ้าวันนี้ไม่ฝ่าราคาเนี้ยให้ระวังลงไว้เลยนะ หลังเที่ยงก็รู้แล้วมั้ง เพราะว่าเนี่ยมันขึ้นมาสูงแล้วอะถ้าขึ้นอีกมันก็เปี้ยงมาเพดานนะ ถ้าหากว่ามีแรงซื้อฝ่าไปได้เหรอน้องก๊อฟก็ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ ตรงนี้ครับ และ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบ ต้านใดต้านหนึ่งที่น่าจะถูกทุบลง เนี่ยชุดเนี้ย ให้แนวรับทองเก้าหกห้าไว้ สองหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบ ถ้าขึ้นไม่ผ่าน ผมว่าพี่เจอ สามร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ เป็นแนวรับถัดมาเจอไปหมดนะครับ แต่ว่ามันช่วงเช้ามากเลยนะ ราคาแบบนี้ ถ้าไม่ตั้งไว้ก่อนไม่มีทางไปไปไม่ได้ที่ที่จะได้นะครับ แต่ถ้าหลุดจะมีแนวรับสำคัญที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบ พี่ๆที่ตามดูคลิปมาตลอดจะทราบว่าแนวรับพวกนี้สำคัญหมด โดยเฉพาะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบ กับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย หลุดไม่ได้ หลุดราคาเหล่านี้เมื่อไหร่ลึกทันที คราวนี้กลับมาดูในส่วนของพี่ๆกลุ่มร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และพี่ๆที่เทรดทองคำ โฟร์ไนน์ เก้าสี่ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ด บาทตรงนี้ ถ้าวันนี้ฝ่าไม่ได้ เอาฝ่าได้ก่อนดีกว่า ถ้าฝ่าได้จะมีแนวต้านถัดไป สองหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงนี้ครับ และ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ตรงนี้ครับ สำหรับ โฟร์ไนน์ สำคัญตั้งแต่ต้านแรกแล้วนะ ผมบอกก่อน เพราะมันสูงแล้ว ถ้านับแบบ อีเลียด แบบที่พี่เห็นเมื่อกี้ ถือว่าต้านแล้วนะ บอกก่อนนะ ถ้าฝ่าไม่ได้ให้น้ำหนักลงอ่ะ ส่วนตัวนะครับ เอ่อ ถ้าดูแล้วถ้าไม่ชอบอย่าด่าก๊อฟนะครับพี่ ก็เห็นแบบนี้เล่าให้ฟังนะ คราวนี้มาดูแนวรับ สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสาม ตรงนี้ครับ คือถ้าไม่ผ่าน ตอนนี้มันไม่ได้ไง ถ้าต่ำกว่าวันนี้ก็ว่าพี่น่าจะเจอนะ สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย เผื่อๆต่ำกว่าด้วยซ้ำไป ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดมา สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แถวนี้ ซึ่งเมื่อเช้ามากๆ สำหรับบางที่ที่เปิดตั้งแต่ช่วงตีห้าหกโมงอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะเจอแล้วนะ ราคาแถวนี้ แล้วก็ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไป สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทแถวนี้ครับ แถวนี้ สูงสูงระวังทุบนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับพี่ คราวนี้มาในส่วนของ จี โอ เอช ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ จะเห็นว่าทั้งชุดตีหนึ่งร้อยหล่นลงมาข้างล่าง จะเห็นว่าเขาขึ้นน้อยอะ เท่าไหร่เนี่ย ขึ้นเทสระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด จะเห็นว่าชุดก่อนหน้าเบรกไปได้นิดเดียว แล้วทิ้งเลย ยิ่งขึ้นสูงมันเกินเนี่ย มันเกินแนวต้านนี้ขึ้นไปมาก มันทิ้งก็จะทิ้งแรงมากนะครับ แสดงว่าทั้งชุดเนี่ยถือว่าขึ้นน้อย ระวังหน่อยนะ ถ้าจะซื้อไปซื้อตามแนวรับ จะดีกับพี่ๆกว่า เด้งมากำไรน้องก๊อฟยังไม่ถึงแนวต้านเลย กำไรคือกำไรพอใจคือออกนอกตลาดจบ แค่นั้น มีแค่นั้นกำไรคือปิดนะครับ อยู่ที่พอใจราคาไหน ถ้าพอใจแบบมักน้อยก็ไม่มีปัญหา ถ้าอยากได้มากต้องรับความเสี่ยง High Risk High Return นะครับ เสี่ยงสูงก็กำไรสูงเช่นกันนะครับ ฝ่าได้คนที่เทรด จี โอ เอช อ้อ หมดอายุสิ้นเดือนนี้นะครับ วันที่ สามสิบ เนี่ย ใกล้ๆนี้แล้วนะ นี่วันนี้ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ภาพนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ จะเป็นแนวต้านถัดไปตรงนี้ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตรงนี้ครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ ส่วนตัวนะก็ให้ความสำคัญกับแนวรับมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยพี่ลองดูก็ได้ ตี trend line จุดต่ำเห็นไหมสัมผัสกัน พอเนี่ยตรงเนี้ยสัมผัสปุ๊บเนี่ย ถ้าตรงเนี้ยยังไม่เกิด เราไม่รู้หรอก แต่พอเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาหล่นลงมา test จริง ถ้าดูจากคลิปก่อนๆหน้านี้พี่จะเห็นว่าแถวนี้มันยังไม่มี แต่เราตีกันมาตั้งนานแล้วนะครับ พอเขาไม่หลุดมันก็เด้งเห็นไหมเนี่ย ไม่หลุดก็เด้งแบบเนี้ย นี่เป็น วิธีการตีของคนใหม่แบบง่ายๆ จุดสูงตรงนี้นะครับ ลากมาจุดสูงถัดมาเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยม ascending หรือสามเหลี่ยมขาขึ้น แต่ว่าเพดานมันอยู่ใกล้ไง มันก็จะฝ่าไม่ได้สูงหรอกครับ ฉะนั้นเวลาที่เขาขึ้นมาด้านบนๆ เราถึงคุยกันเสมอว่าพี่ถ้าขึ้นมาข้างบนแล้วดูผ่านไม่ได้ ทำขายเถอะ หรือใครมีกำไรพอใจ พี่ก็ขายทำกำไรเลย แนะนำได้เท่านี้ ถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด แล้วน้องก๊อฟก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด และ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ตรงนี้ครับ จี โอ เอช หมดอายุเนี่ย สามเดือน มีนาใช่ไหม เมษาพฤษภามิถุนา อ่ะ ให้ทำไว้ให้เลยวันเนี้ย เนี่ยหมดมิถุนา ก็ roll over จากซีรีส์นั้นมาซีรีส์นี้นะครับ วิธีการวัดเหมือนเดิม เป็นการวัดแบบ Fibonacci แบบ retest ลาก หนึ่งร้อย ข้างบน ศูนย์ ข้างล่าง เห็นไหมทั้งชุดมันขึ้นได้ครึ่งเดียวเนี่ยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ฉะนั้นนี่เป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญ ถ้าขึ้นแล้วฝ่าไม่ได้แถวนี้ให้น้ำหนักลงมากกว่า ก็ตั้งใจเรียนพี่ๆแบบนี้ แล้วมันจะไม่ขึ้นเลยเหรอน้องก๊อฟ มันจะขึ้นก็ได้แต่มันต้องฝ่าไง เนี่ยอย่างวันนั้นอ่ะก็ขึ้นฝ่าจริงเนี่ยมันยืนได้แป๊บเดียวเองมันทิ้งพี่ดูเด็ครบแท่งเลยนะเนี่ยที่ดูเต็มทั้งช่องเลยมันแรงมาก ฉะนั้นแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ใน จี โอ เอ็ม นะครับ ในตลาด ที เฟก จะมีแนวต้านถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ตรงนี้ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ตรงนี้ครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ตรงนี้ หลุดไม่ได้ ถ้าหลุดก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้วนนะครับ สำหรับ จี โอ เอ็ม คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Future นะครับ ซีรีส์ละ สอง เดือน ซีรีส์นี้หมดสิ้นเดือนหน้านะ สิ้นเมษา วัดแบบ retest จากจุดสูง เห็นไหมครับ ที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้ ไม่นับตรงนี้นะ นับตรงนี้ ถ้าใครจะถามว่าน้องก๊อฟพี่นับตรงนี้ได้ไหม ได้ เอาที่ชอบอะ เอาที่ชอบจริงๆนี่ก็ไม่ได้กวนนะ ก็พูดจริงๆ เอาที่ชอบจริงๆ แต่ถ้าวัดอันเนี้ยมันจะได้สมการตัวเลขที่พี่ๆสามารถเทรดและเห็นกำไรได้ เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าในตลาดนี้ไม่มีการวัดอะไรที่ผิด หรือถูกทุกอย่างโดยไม่มีผิด เราจะ ไม่เปรียบเทียบขนาดนั้นนะครับพี่ ว่าจากชุดนี้นะครับ จะเห็นว่าแนวต้าน สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ ตรงนี้ มีนัยสำคัญมาก เนื่องจากว่าเขาเป็นแนวต้านระดับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเวลาที่ฝ่าขึ้นมาแถวนี้ ถ้าพี่ดูคลิปก่อนหน้า ก็เรียนพี่ๆไปเรียบร้อยแล้วนะว่า เจ็ดสิบแปดจุดหก ถ้าขึ้นมา test ถ้ามีแรงซื้อเขาจะวิ่งหาต้านถัดไปทันทีครับพี่ นั่นคือ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ แถวนี้ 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 เพียงแต่ว่าแล้วถ้าเกิดเขาขึ้นไม่ได้เหรอน้องก๊อฟก็ถ้าขึ้นไม่ได้ฝ่าไปไม่ได้ เขาจะทิ้งเลยพี่เพราะมันเป็นแนวต้านสำคัญ เขาจะวิ่งหาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ หรือ สองหมื่นห้าพันสองร้อย เนี่ยเนี่ย สองหมื่นห้าพันสองร้อย เท่าไหร่ สิบ ไม่ได้ต้องใกล้เคียง ก็หล่นลงมาเกือบถึงนะ แล้วก็สะบัดกลับเลย ฉะนั้นมาว่ากันแนวต้านวันนี้ สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ สำคัญนะครับ ฝ่าไม่ได้ให้ระวังทุบนะบอกไว้เลยนะ แต่ถ้าฝ่าได้ก็ต้านถัดไป สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ตรงนี้ครับพี่ และ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ตรงนี้ครับ แนวรับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตรงนี้หลุดไม่ได้นะ ถ้าหลุดโอกาสหล่นลงมาที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบ ตรงนี้สูงนะครับ แต่ว่าตอนนี้บาทเขาอ่อนค่า มันอาจจะลงไม่ลึกไง แต่ลงอ่ะ แต่จะอาจจะลงไม่ลึก ต้องดูที่ค่าเงินบาทด้วยนะครับ ถ้าหลุด สองห้าสามแปดศูนย์ แล้วน้องก๊อฟก็นี่ไง สองหมื่นห้าพันสองร้อยสิบ ตอนนี้ indicator ปรับตัวขึ้น ช่วงเช้านี้ก็ว่าน่าจะขึ้นก่อน ผมว่าขึ้นก่อน แต่การที่ขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วมันฝ่าไม่ได้เนี่ย ให้ระวังการพักนะ ทุกอย่างที่เราคุยกัน ผมเชื่อว่า พี่ๆได้เจอหมด ทุกคลิปอะครับ นะครับ ชุดนี้จะเป็น Spot Gold นะครับ ทำการวัดแบบ Fibonacci แบบ Retest วัด หนึ่งร้อย อยู่ข้างบน ศูนย์ อยู่ข้างล่าง จะเห็นว่าทั้งชุดขึ้นไม่ได้เยอะ เนี่ย ต้านเหล่านี้ก็มีนัยสำคัญด้วยนะ เพราะเนื่องจากว่าแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ตรงเนี้ยเขาตรงกับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ซึ่งพี่ดูเลยแท่งเทียนถ้าต่ำกว่า สองร้อย วันขึ้นมาเนี่ย ราคาไม่เคยขึ้นเลย นี่คือแนวโน้มขาลงนะครับ เพียงแต่ว่าแนวโน้มขาลงอ่ะ ไม่ใช่ซื้อไม่ได้ เราพูดกันตลอดเลยนะ พี่ซื้อได้ครับ แต่พี่ซื้อตามแนวรับ เด้งมากำไรแล้วพี่ขาย เรื่องตัดสินใจไม่มีใครช่วยเราได้นะ เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ตรงนี้ ตอนนี้เท่าไหร่อยู่ สามสิบเจ็ด เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นมาเลย สี่สิบหก เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเคาะปุ๊บ พี่เห็นแท่งเขียวๆไหมครับ นี่คือแท่งตลาดปิด นี่ตลาดเปิดเมื่อเช้าตีห้าพี่เห็นไหม มันทิ้งเลย เปี้ยงหล่นลงมาสักถึงไม่ถึงไหมเนี่ย เกือบถึงนะ สามสิบ เนี่ย สามสาม สามสี่ ได้นะเมื่อเช้า แล้วก็เด้งกลับตอนนี้ สามเจ็ด ใช่ไหม ก็มาขึ้นก่อนอะให้ระวังโซนอะไรที่ราคาเหนือกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เราคุยกันเสมอ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม ประมาณเนี้ยโดยประมาณนะครับ ให้ระวังนะพี่ ถ้าขึ้นมาโอกาสพักสูงมาก ก็ถ้าหากว่าฝ่าได้หนึ่งเจ็ดสี่หกใช่ไหมก็มีแนวต้านหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม แต่ถ้าฝ่าได้อีกเนี่ยมีแรงซื้อแต่แต่มันซื้อยากแล้วไงเพราะว่าเขาพักลงมาแล้วเนี่ย นั่นคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนตัวนะครับพี่ก็ให้น้ำหนักลงมากกว่า แล้วพี่ขายเท่าไหนดีแล้วน้องก๊อฟก็ตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ถึงก็รอนิดนึงนะครับผมว่าพี่เจอ ก็ตัดสินใจให้ได้ พอถึงตอนนั้นน่ะมันไม่มีเครื่องมือไหน เดี๋ยวพูดแนวรับก่อนเดี๋ยวก็พูดให้ฟังมีแนวรับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตรงนี้ครับและ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า จริงๆอ่ะรับแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถ้าหลุดก็แถวนี้เลยนะแต่ถ้าขึ้นมาจากสูงๆและทิ้งลงเนี่ยอาจจะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ลงไปทีเดียวได้เลยนะครับ แนวรับสำคัญ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ แถวนี้ indicator เริ่มปรับตัวลงแบบนี้ ขึ้นได้นานนะไม่น่าขึ้นได้นานนะ สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆทุกคนโดยเฉพาะมือใหม่ อย่างแรกเลยนะครับ ผม กราบขอโทษไว้ก่อนเลยถ้าพูดแล้วไม่เข้าหู พี่ไม่ต้องไปหาหรอกครับ indicator เทพอะ ไอ indicator ตัวที่มันถูกทุกครั้งถูกทุกอย่าง มันไม่มี มันไม่มีจริงๆเทรดมานานแล้วหรือถ้าใครมี เมตตาโทรกลับมาบอกด้วยนะครับผมนี่ไลน์อยู่เนี่ยตรงหน้าจอเนี่ย ทักกลับมาบอกส่วนตัวก็ได้ ไม่มีอะไรที่ลงแล้วไม่ขึ้น ไม่มีอะไรที่ขึ้นอย่างเดียวแล้วไม่ลงมันไม่มีครับพี่ทุกอย่างอยู่ที่จังหวะและตัดสินใจให้ได้จะได้ไม่ต้องไปโทษคนอื่นเขาไม่เห็นมีใครบอกเลยเงินเงินตัวเองเวลาได้ก็ได้เองนะครับ สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆก็มีเพียงเท่านี้ขอให้โชคดีไปของพี่ๆทุกคน สวัสดีครับ